สวัสดีครับผม Kanlife นะครับวันนี้ผมมา vlog อยู่กับผม vlog อีกแล้วนะครับแล้วก็อยู่กับ
อะไรครับอยู่กับฟุกครับ
ไอ้ ใช่ฮะกับฟลุกฟลิกกระดิกกระดกกระดิก เฮ้ยคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากหรอกเราไม่มีจุดหมายด้วยซ้ำว่าจะไปไหนเราแค่ออกมาวิ่ง
Okay. ครับ
ใช่ไหมครับ ถือกล้องเลย ตอนมึงถืออะไรกูเมื่อยมือแล้ว
เฮ้ยกูเมื่อยแล้ว เฮ้ยเฮ้ยมันมีไอ้นี้ด้วยอ่ะ
มีอะไร
ไอ้ดอกเหลืองๆเนี่ย
อ๋อ ที่ใบแฉกๆนะ
เฮ้ย
เขาจะตัดดอกออกมาก่อนแล้วเขาจะขลิบใบออกข้างๆให้หมด แล้วจะกูว่ากูรู้สึกว่ามาเนี่ยมัน ทำให้ตื่น
ใช่
ทำให้ตื่นแล้วก็
มันทำให้
อากาศดี
สดชื่นครับ
อากาศดีมาก
ทำอะไรตอนเช้าแล้วมันจะดี
ใช่
ปลอดโปร่งแต่พอตอนบ่ายกินข้าวปุ๊บหลับรู้แค่นี้
เออ นั่นแหละพอมันวิ่งตอนเช้าอากาศมันดีด้วย
ใช่ครับ
แล้วตอนเที่ยงมันโคตรร้อนทุกวันนี้ ไม่เหมือนกับตอนที่ไปแคมป์เลยเนาะ
ใช่
ตอนแคมป์มันอากาศหนาวโคตรชอบ อย่างชอบอ่ะ
ก็วันนั้นเราไปแคมป์ที่โคโลเหนือไหมอ่ะ นักรบไทยของพระเจ้าตาก ความหวังของอรุณยา วันข้างหน้าข้าจะมาทวงเธอ
พวกนี้ไอ้ฟลุกมันอองแล้วนะ
มานี่ไหม ฮะ
โอ้โอ้ชน
คนเดินอยู่เฉยๆ เป็นไรฮะ ไม่ได้มาทำควายเลยเลย ไอ้เหี้ย นี่ต้องเล่นหน้าด้วยครับนี่
ถูกไหมอากาศโคตรดีเลยตอนเช้า
One minute, thirty-seven seconds later.
ชายคนหนึ่ง เขามายืนรอหน้าท่า รอผู้หญิงคนหนึ่ง ทุกๆวันผู้หญิงคนนั้น
ได้ได้
ผู้ชายคนนี้ เขาคบกันมาเป็นเวลามากกว่าสิบสองชั่วโมง และเขาได้มีลูกด้วยกันหนึ่งคนชื่อว่าอควาแมน ผู้ชายคนนี้
ขวาแมน
เขาได้มารอที่ท่าทุกวัน
มา มา
รอลูกเขา และภรรยาเขากลับมาคืน ผู้ชายคนนี้เขาเกิดบ้าคลั่งขึ้นมา เขาเต้นไก่ย่างโชว์ลูก เขา รู้สึกว่าเขาเหนื่อยเขาได้นั่งพัก นั่งพัก และเขาได้เริ่มนอนลง นอนลง เขานอนลงแล้ว เขารู้สึกเศร้า ที่ลูกเขาไม่มา แล้วภรรยาเขาไม่มา เขาได้นอนหลับไป มองซ้าย เผื่อคนมามองขวา เขาได้ลุกขึ้นเพราะได้ยินเสียงลูกเขามา
ลูก
ลูกอยู่ไหน
ลูก
ลูกอยู่ไหนเขาใคร่ครวญ
ลูกจ๋า
ครวญคราง
มาหาข้า มานี่
มานี่
มานี่มานี่มานี่
เขา ต้องการให้ลูกเขากลับมา
มานี่
พร้อมกับภรรยาของเขา
ลูกข้า ลูกข้า
ลูกค้า
ข้าเพื่อน
กลับมา
ไปหมดแล้ว ฮะ
ลูกค้า
แล้วเขามายืนริมน้ำ
เขามายืนริมน้ำเขาตะโกนออกไป
ว่า
อควาแมน
อควาแมน
เจ้า
เจ้า
จงกลับมา
จงกลับมา
ข้า
ข้า
คิดถึง
คิดถึง
ข้าไม่ไหว
ข้าไม่ไหว
สุดจะทน
จะทน
อยู่กับมนทิน
อยู่กับมนทิน
บอกแล้วกี่ครั้ง
บอกแล้วกี่ครั้ง
เธอก็ไม่อินย่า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 
เธอก็ไม่อินแย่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 เออ เป็นอะไรที่มันนะครับ
A few moments later.
เหนื่อยแล้วเฮีย
เหนื่อยที่กูต้องมาแสดงอะไรอยู่ดีอยู่เฉยๆกูได้แสดงอยู่เลย
แต่ว่าอากาศกินมันดีมากเลยครับดู ดูพระอาทิตย์ พระอาทิตย์บวกกับ น้ำที่ไหลไปเรื่อยๆตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ เราอยู่ที่ไหนครับเราอยู่ที่ไหนครับ
น้องแอนครับ
โอเค มาทำไม
ว่าจะเดินไปแล้วก็ไปออกตรงนู้นเพื่อไปซื้อเต้าหู้
ใช่ครับไปซื้อเต้าหู้เต้าหู้ นะฮะถ้าเต้าหู้อยากเข้าสปอนเซอร์ก็ทักมาเลยนะฮะ
แบรนด์อะไรแบรนด์อะไร
อะ แบรนด์ แบรนด์คนน่ารักครับ
One minute, thirty-seven seconds later.
อะไร
อ่ะพูดดิ
ไม่มีอะไรแล้วครับ
เดี๋ยวเจอกันครับพูดดิพูดไป
แล้วก็ไปเจอกันที่ร้านเต้าหู้เลยครับ
ดีนิ้วด้วยดีนิ้วด้วยตามสไตล์ ฟุก เกิดอะไรขึ้นฮะ
ร้านเต้าหู้ไม่เปิดครับเนี่ยดูดิ
ร้านเต้าหู้ไม่เปิด
หยุดเสาร์อาทิตย์
เซ็งเลยใช่ไหม
ครับ
อดอุดหนุนเลยใช่ไหม
อดอุดหนุนเลย
เออ เขาได้สัมผัสยังยังเขาได้ก้มลง และเขาได้ย่องไป ย่องไป ย่องไปเรื่อยๆ ย่องไป ย่องไปเรื่อยๆย่องไปเจ้าของบ้านมอง <laughs> โอเคครับจบพอ อืม